สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ ก็ ทนไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ปล่อยแล้วครับ ปล่อยเข้าละ แต่มันก็จะมี บางตัวนะ ที่มันลึกครับ เวลาผมขยายเจือก มันมีหญ้าให้มันกินเนาะ มันก็จะมุดครับ มันก็จะมุดอยู่จะยันละจะเป็นลูกแม่หนุนครับ พอขยายเจือกออกมามีหญ้านักแต่มันก็บ่กินครับ จะออกมาตั้งนอกติ๊กๆลูกแม่หนุนเต่าที่เคยมีมา เต่าที่บ่ได้ผสมควายปูนี้แต่มันจะกินหญ้าบ่ค่อยดีครับ จะกินหญ้าดีเป็นบางตัว แล้วก็จะทรงแม่เนี่ยนะครับออกผอมๆ มันจะตุ้ยแค่ ตอนแม่มันมีน้ำนมนักๆครับ อ๋อถึงช่วง มันใหญ่ขึ้นมา มันจะผอมเลย มันจะบ่ค่อยตุ้ยครับลูกแม่หนุนนี่ เม็ดหญ้านี่ก็แก่แล้วครับ อันนี้มันจะค่อนข้างห่วงหญ้าครับเป็นหญ้าใหม่หญ้างามเนี่ย ขางงัวนะ ขางเป็นงัวขางเป็นควาย มันจะคู่ครับ ตอนนี้ปล่อยมันลงกินเลย โอ้มันนี่มันกินเม็ดด้วยนี่ ควายมันมากินนะ เดี๋ยวเผื่อมันกินเม็ดไปเผื่อมันติดขี้มันไปครับ จะได้ไปออกต่างห้างของ ใกล้ห้างมัน วัวมันขี้ไปเลยครับ มันก็จะปาเม็ดหญ้าไปตัว มันจะบ่ยังควาย มันกินเสร็จมันก็จะขี้เหี่ยไปเลยเลยควายไอ้งัวเนี่ย มาสนใจแล้วครับ ให้ขี้ไหนมันก็ขี้ละ แต่ควายในส่วนใหญ่มันจะขี้ลงน้ำ เรามันต้องให้น้ำเป็นตัวปลาเม็ดหญ้าไปเหมือนกันหนึ่ง พอมีหญ้ากินมันก็จะอยู่กันเป็นระเบียบหน่อยครับ นี่จะกินหญ้าดีนะสายกินหญ้าดีครับแม่มองครับกินหญ้าดีตั้งกู เดี๋ยวคอยดู ถ้าพอลูกมันครับ มาใหม่ๆนี่ไม่ค่อยกินจะอี้ครับ กีบตีนข้างนี่ มันจะเริ่มเริ่มเปิดนะ กีบตีนมัน เริ่มมีดินมีอย่างเข้าไปอุดละ เดี๋ยวต้อง เลาะออกครับตอนมันนอนก่อน เลาะตรงข้างออก ทำโมสองโค ตัวน้อยเดียวนี่นะโอ้ ลูกจะไล่งัว ยามน้อยมันโดนงัวไล่เฮ้ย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  ช่วงนี้ก็ยังบ่ให้ลงน้ำลึกครับให้ลงแค่ คิปเปอร์ลงแจบวกนี่แจได้อยู่ มันแจกำเดียวครับ มาถึงห้านาทีสิบนาทีมันก็ออกแล้ว แต่ถ้าไปแจน้ำมันเมินครับกว่ามันจะออกนี่ไหลออกมันก็ไม่ยอมออก มันก็วนอยู่รอบบ่อปลานั่นละ กักงัวกับควายกินต่อเพียงมาหลายวันแล้วครับ สามสี่วันแล้ว ต่อเพียงมันได้ฟื้นสภาพก่อน โอ้โหมันจะได้ฟื้นสภาพก่อนเดี๋ยวมันก็น่าจะลงไปกินต่อครับ แม่นี้มันก็ ต้องแก่ตัวครับ นี่มันได้กินหญ้าสดพอ นี่ก็พร้อมครับ พร้อมตั้งแต่โค้งแล้ว ลูกก็บอกอ้วนแล้วครับเพราะว่าแม่มันบ่มีอย่างละแต่ลูกก็ยังกินนมอยู่แม่ก็ยังไม่ยอมยานมแต่ ถ้าคนบ่ยาเฮ้อนี่ก็ สุดท้ายอาจจะเสียแม่ครับ นี่ผมกับอู้ว่าคนเฒ่าละคนเฒ่ามันก็เฉยครับ ไปเร็ว ควายนี่หญ้าอย่างมันก็จะบ่เลือกนะ จะก้มหน้ากินมดเป็นมดเลย แต่งัวก็สังเกตเอาครับ กินกำหนึ่งเดินไปสองก้าวสามก้าวกินกำหนึ่ง มันจะบเล็มมดไปเป็นหน้าเป็นหน้าแบบควาย มันจะไปเรื่อยๆครับ ไล่กันไปพ่อง หญ้าที่มันขึ้นมาได้นี่เพราะว่าควายทั้งนั้นเลย ควายมันเล็ม มันเล็มจนโล่ง เสร็จแล้วมันก็จะเหลือแค่หญ้าคลุมดินครับหญ้านี่ จะเหลือแค่หญ้านี่แหละ ควายมันจะมัก เอาละ ไหนตัวไหนคุณคิด เอาเอาตัวไหนตัวไหน <laughs> ตัวไหนไป ไป เอา ไป มันก็หู้อยู่ว่าควายบ่ชอบเออ ลาควายตั้งตั้งใส่ <laughs> แตกตึง เดี๋ยวถ้าพอ ไอ้มั่งมันใครร้อง <laughs> มันคิดว่ามันมาก่อนครับ อืมอืมอืมพอตาครับพอตาไอ้ขุน ตามันพอหาแล้วครับ คนเฒ่ามาตัวหาแล้ว ว่ามันเอางัวไปกินที่ไหนควายไปกินกันที่ไหนวะ มันมีที่กินไหนเขาก็ กันหญ้าไว้แล้วครับหญ้าบางส่วนมันก็แก่แล้วตัว มันปล่อยมันกินไปมันลัดไปมันก็หล่นไปละ หญ้าเม็ดหญ้าเท่าๆมันก็บ่สนใจนะครับ มันก็กินแค่ใบ มันก็จะเหลือเม็ดไว้ครับ มันมีปัญหาละ อ๋อ น่าจะไป พอเพียงหน้าครับหน้ามันตีเข้าแล้ว ฝนตกครับ ช่วงนี้ เครื่องเข้าบ่ บ่ค่อยงามละปีนี้ ฝนตกหนักลำ ต้องรอมันแห้งๆแต้ๆครับถึงจะเก็บได้ มันก็จะละเม็ดหญ้าไว้ละ เม็ดหญ้าบางส่วนก็หล่นไปเกือบหมดแล้วครับมันก็แก่ละ นี่หล่นหมดแล้วนี่โดนน้ำฝน ก็น่าจะได้นักขึ้นมาครับปีหน้าก็จะแน่นขึ้นแหม